เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox Moto Trackday Project นะครับผมนี่โอ้โหไม่ชินกันเลยเรียกอย่างนี้นะครับ <laughs> โอเคเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมมอเตอร์ไซค์นะครับผมพวกบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายคลาสนะจริงๆอะนะครับผมเออเดี๋ยวทำไมอันนี้ไม่มีคนวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยทุกคนนี่ก็คือเกมเกมหนึ่งที่ผมแบบเออคิดว่าเล่นแล้วเพลินมากเลยสำหรับคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออผมคิดว่ามันเป็นเกมที่เออน่าเล่นอ่ะทุกคนแบบเฟี้ยวอ่ะนะครับ <laughs> โหดูดิยกล้อกันนะครับผมมันจะไม่ใช่แบบแนวแว้นอะไรอย่างเงี้ยแนวแบบเด็กแว้นอะไรมันจะไม่ใช่แนวอย่างเงี้ยนะครับผมเออมันจะเป็นแนวแบบว่าบิ๊กไบค์ MotoGP อะไรอย่างเงี้ยอ่ะผมให้ดูมอเตอร์ไซค์ก่อนดีกว่านะครับผมอ่านี่โมเดลเนี่ยก็น่าจะเหมือนหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมเอออาจจะแบบสติกเกอร์ยังเหมือนเลยนะทุกคน <laughs> เนี่ยคือ Lenovo ก็คือ Lenovo เลยนะครับผมเออแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมเออจริงโมเดลอย่างเงี้ยถ้าเกมนี้มันดังอ่ะก็โดนนะนะครับผมทุกคนเออถ้าทุกคนแบบตามไปเล่นกันเยอะก็อาจจะโดนได้นะครับผม <laughs> ถ้าแบบเจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่เห็นนะเออคืออาจจะมีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะครับผมเออเกมนี้ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะครับผมเออจนมีตังค์ประมาณเก้าร้อยล้านนะฮะเกมนี้เนี่ยตังค์มันหาง่ายนะครับทุกคนเออแค่เราแบบไปแข่งอ่ะเออในซึ่งไอในแข่งนั้นคือโคตรมันนะครับแต่ว่าการที่จะไปแข่งได้มันต้องมีการชนะในในด่านนี้ก่อนนะครับผมเออไม่งั้นเราจะไม่สามารถไปแข่งใน race นี้ได้นะครับเนี่ยด่านที่ผมแนะนำเลยก็คือด่านนี้แหละนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันจะคล้ายๆกับ Around the World เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับสักหนึ่งรอบดีกว่าเออผมมี จี เอส เอ็กซ์ นะครับผมเออที่ผมใช้ปราบไปหลายคนแล้ว <laughs> แล้วผมเออปรับรถแรงไปอะไม่ทันนะโอ้ไม่ทันอะไรอ่ะเสียดายมากทุกคนเนี่ยคือแข่งรอบนึงถ้าที่หนึ่งก็ได้ห้าล้านห้านะครับผมแล้วก็บวกกับค่าเล่นไปอีกอะเออค่าไดรฟ์อีกอะคือเยอะมากเลยนะครับผมเออซึ่งมันเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากเลยนะครับผมเออเดี๋ยวผมจะลองใช้ซูซูกิของผมเนี่ยนะครับผมไปตบคันอื่นให้ดูนะครับผมที่ราคาแพงกว่าอันนี้เนี่ยซูซูกิเนี่ยเป็นคลาสพันที่ราคาถูกที่สุดแล้วนะครับผมน่าจะสามร้อยกว่าล้านนะครับเอออันนี้คือเฟี้ยวมากอันนี้เฮ้ยอันนี้เป็นคลาสคลาสที่แบบ จี พี เลยนะคือมันจะมีหลายคลาสนะครับทุกคนเออเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันต้องเป็นยังไงนะครับผมถึงจะเล่นได้นะครับผมเออด่านเนี้ยจริงๆมันจะมีคลาสพันใช่ไหมเออเนี่ยด่านนี้มันจะต้องชนะสิบรอบนะครับผมเออเนี่ยเออมันจะขึ้นมาตรงนี้อยู่แล้วผมชนะสิบนะแล้วก็อันเนี้ยต้องชนะสิบครั้งนะครับเอ้ยชนะยี่สิบครั้งนะผมถึงจะเล่นด่านนี้ได้นะครับผมแล้วก็ต้องมีรถตามคลาสนี้ด้วยผมซึ่งผมมีอยู่คันเดียวเองนะก็คือคลาสพันเลยนะครับผมเออซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะข้ามขั้นไปหน่อยนะครับผม <laughs> ผมก็ชนะมาห้าสิบสี่ครั้งแล้วนะครับผมนี่เล่นมาสักพักแล้วนะครับเออเดี๋ยวผมรอพวกพวกนั้นแข่งจบก่อนนะครับผม <laughs> แล้วเราค่อยมาดูกันว่าด่านนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับผมจะเล่นให้ดูนะครับผมอ้าดูซิว่าเราจะตบใครได้หรือเปล่าด้วยซูซูกิคันนี้ครับผมนี่เราเปลี่ยนมุมมองได้ด้วยการกดตัว V นะครับผม <laughs> มาดูกันวันนี้เนี่ยที่ผมอัดนะครับผมก็ MotoGP นะครับได้ฉลองแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมซึ่งเป็นมาตินนั่นเองนะครับผมได้แชมป์ใครที่ติดตาม MotoGP อยู่ก็น่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับผม <laughs> เฮ้ยผมให้ดูการแบนโค้งของเกมนี้คือมันดีมากทุกคนดูโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิโอ้โหผมต้องบอกงี้ว่าเมื่อก่อนผมเคยชอบบิ๊กไบค์มากๆนะผมแต่ว่าพอรู้ว่าแบบจะไม่ได้ขี่อ่ะมันก็เลยแบบเลิกติดตามแต่ไม่ได้เลิกชอบนะก็คือยังชอบอยู่แต่ว่าเลิกเลิกแบบเลิกเข้าเส้นอ่ะเออมันเคยเข้าเส้นไปอยู่พักนึงอ่ะนะครับผม <laughs> ก็เลยกลายเป็นแบบซูเปอร์คาร์แทนอ่ะตอนนี้แต่ว่าก็ยังไงก็ยังชอบอยู่ดีนะครับผมเออบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยแต่พวกรุ่นใหม่ๆก็ยังตามแทบไม่ทันเลยนะเออมันไปไวมากนะครับผมโอเค join here นะครับผมสิบห้าวิดูซิจะมีใครมาแข่งกับเราไหมนะครับผมไม่มีเลยว่ะโหลมาเหอะมาเหอะโอ้โหคันนี้ก็แพงกว่าเราป่ะอ๋อไม่ไม่ไม่นะมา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 ขอ เอช ทู อยากเจอ เอช ทู ครับอยากตึงอะครับเฮ้ยเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยโอ้โหไม่มีใครมาแข่งเลยโอ้โหมาเดี๋ยวผมจะใช้สมาธิและสตินะผมแข่งให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมว่าด่านนี้มันเป็นไงมันประมาณนาทีกว่าแล้วครับด่านนี้นะครับผมเออนี่ก็คือด่านตรงยาวแต่ว่าก็ต้องใช้เอ่อ skill นิดนึงนะครับผมเฮ้ยอันนี้คือผมก็อาจจะไม่ได้โหดมากนะครับผม <laughs> เรียกได้ว่าพอถูไถ่ในคลาสนี้ดีกว่านะครับผมเป็นคลาสพันนะครับผมปุ๊บโอ้โหชิบหายแล้วอย่างนี้นะครับผมอ่าพอได้อยู่พอได้อยู่เกือบไปแล้วนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะเพราะว่าลงงานไปนะครับผม <laughs> ฝึกงานแล้วแบบไม่ค่อยมีเวลามาเล่นนะครับผมนี่แต่ว่าเรียกได้ว่า skill ก็ยังอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าตรงนี้เนี่ยตรงยาวแล้วผมมันก็ไม่เชิงตรงหรอกมันก็เป็นเลี้ยวกว้างๆนะครับผมแต่ว่าต้องดูดีๆนะถ้าแบบโอ้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอาจจะเป๋ได้โอ้นะครับผมก็ได้อยู่เมื่อกี้ผมผ่อนไปนะครับเอออ่าตรงนี้เนี่ยเข้าดีๆแล้วก็เลี้ยวก่อนโค้งมาสักนิดนึงนะครับคือการเลี้ยวของมอไซค์เนี่ยมันจะเน้นการแบนโค้งนะผมเออหรือว่าการเทโค้งที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละนะครับผมเออแทนแบบการเลี้ยวอ่ะมันจะไม่ได้เลี้ยวแบบรถนะครับผม <laughs> สังเกตว่าเนี่ยมันจะแบนไปอ่ะพวงมาลัยมันจะไม่ค่อยเลี้ยวนะครับผมเออมันมันความยากมันอยู่ที่ตรงเนี้ยความท้าทายความยากอันนี้เราพุ่งได้เลยนะผมเพราะว่าถ้าเข้าเส้นชัยเดี๋ยวมันก็ไม่นับแล้วนะครับผมเออเราไม่จำเป็นต้องคุมอะไรมากเนี่ยเส้นชัยปุ๊บเราตรงไปอย่างนี้เลยหน้าหนึ่งที่ยี่สิบแปดนะครับผมผมเคยได้ประมาณยี่สิบต้นๆนะด้วยคันนี้เออยี่สิบสี่หรือยี่สิบสามสักสักเวลาหนึ่งเออด้วยคันนี้นะครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมแล้วก็มีการแข่งอีกสองด่านนะที่ผมชอบมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าก็ลองไปดูอันนี้ไหมคลาสพันนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะกดไหมนะครับผมถ้ากดเนี่ยเราก็จะไปเล่นให้ดูกันนะครับผม เล่นให้ดูสักวิ่งให้ดูสักรอบสองรอบอะนะครับผมแล้วเราก็จะ time lapse กันเพราะว่าด่านนึงเนี่ยมันนานนะครับถ้ากดไปอย่างนั้นน่ะนานอยู่นะครับผมเออแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้าของห้องที่ผมที่ผมเข้าไปเดี๋ยวมันจะกดหรือเปล่าคือมันชอบไม่กดกันนะทุกคนนะฮะตอนนี้เราก็วิ่งไปพลางๆเนี่ยที่ผมบอกมันหาตังค์ง่ายคือดูทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็คือตังค์ที่มันขึ้นมานะครับผมเออ ตังค์ที่มันขึ้นมาในที่เราเล่นน่ะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้เป็นแสนแล้วนะครับผมเออราคารถมาเลยเป็นแบบเป็นพันล้านอะไรเงี้ยเลยนะครับผมอ่านี่ฟุตบาทนะครับปีนฟุตบาทได้อะเออคิดดูนะครับผม <laughs> เป็นไงครับผมตั้งแต่ที่ผมเล่นแบบเกมมอไซค์มาผมคิดว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่น่าเล่นสุดแล้วเออเรื่องของระบบอะไรมันอย่างเงี้ยแบบการแบนโค้งเลยมันมันสวยมากเลยนะครับผม <laughs> เออ ผมไม่เคยเจออะไรที่มันแบบสวยขนาดนี้ดูดิโอ้โหเฟี้ยวจัดนะครับผมเฟี้ยวมากนะฮะโอ้แต่ว่าเหมือนไอ้เจ้าของห้องเนี่ยมันไม่กดนะครับผมโอ้จบเลยวัดทุกคนนะฮะงั้นเดี๋ยวไปดูที่ผมถ่ายมาดีกว่าเออสองตาเลยไหมในคลิปเดียวเลยไหมทุกคนเออ แล้วผมลองไปดูกันดีกว่านะฮะแต่แต่คลิปมันยาวทุกคนถ้าแบบถ้าแบบผมให้ดูจนจบแบบมันยาวมากนะผมอาจจะแบบเป็น timelapse สักนาทีนึงอะไรอย่างเงี้ยเออแบบดูเพลินๆนะครับผมว่าเล่นยังไงนะครับผมด่านนั้นนะครับผมโอเคไปดูกันดีกว่าครับผมสองด่านนะฮะเออเป็นภาพประกอบนะครับผมเออเพราะว่าไอ้นี่มันไม่กดนะครับผมเออผมอยากเล่นแบบมีคนอื่นด้วยไงซึ่งที่ผม อัด test มาเนี่ยผมมันมีคนอื่นด้วยนะครับผมเออโอเคผม let's go
แน่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกดข้าม เพราะว่าผมมีโค้ดลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ทุกสินค้าสำหรับปลายปีนี้ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เพียงกรอกโค้ด NeFlipz สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ก็รับไปเลยโค้ดลดราคาสุด limited สิบเปอร์เซ็นต์มีจำกัดเพียงแค่ สิบ คนเท่านั้นนะครับ รีบเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี Roblox เจ๋งๆ Minditems Store เว็บดีเว็บเดิมของเรานั่นเอง หน้าเว็บจะมีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Driving Empire Dive World Toilet Tower Defense Blox Fruit หรือ Anime Vanguard ใน Dive World จะมีไก่เงินให้คุณเลือกซื้อมากมายตั้งแต่ ห้าสิบ ล้าน หนึ่งร้อย ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน สองร้อย ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้าน ไปจนถึง สามร้อย ล้านครับ และใน map ยอดฮิตอย่าง Anime Vanguard ก็มีไก่เพชรให้คุณเลือกซื้อตั้งแต่ ห้าหมื่น เพชร ไปจนถึง สามแสน เพชรเลยครับ
โอเคเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะให้ดูสองด่านเลยนะครับผมที่มีทั้งหมดในเกมนี้นะครับสองด่านนะดูว่าแบบเออผมเอาชนะทุกคนยังไงแบบเออคลาสแบบที่โหดกว่าคันนี้ผมก็ชนะมาด้วยซูซูกิคันเริ่มต้นนะคันคันเริ่มต้นของคลาสพันนะเออ นี่ตอนนี้เราก็แบบผมว่ามันต้องใช้ความใจเย็นครับทุกคนนี่เราไปก่อนไปก่อนอย่ารีบครับผมนี่โค้งขวาไป แบบดิจิตอลโค้งนี้ยากสุดแล้วครับผมสำหรับด่านนี้ผมคิดว่านะแล้วก็ไปจบโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ก็ยากอยู่นะครับผม <laughs> เออ เออสรุปก็ยากประมาณสองทีครับผมโอเคครับผมผมจะให้ดูเป็น timelapse นะครับผมประมาณสามสิบวิดีกว่าหลังจากนี้นะครับผมจนจบ lap เลยครับเพราะว่า มันมันหก lap อะมันใช้เวลานานมากนะเออสิบนาทีเลยนะครับผมเออมาดูกันว่าผมจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมอ่าเราไม่ spoil นะครับผม let's go ดูกันแบบชิวๆครับ มาแล้วครับผมโค้งสุดท้ายเอ้ยยังยังโค้งข้างหน้าครับนี่เราก็น่าจะจบที่หนึ่งอยู่แล้วผมดูจากเวลานะครับนี่เป็นไงล่ะครับผมเฮ้ยยังนะครับผมยังไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสามโค้งนะครับสามโค้งอ่าอันนี้ยาวไปชิวๆเนี่ยผมก็รถคลาสพันเนี่ยตัวแรกนะครับผมราคาสามร้อยกว่าล้านเนี่ยก็ถูกที่สุดแล้วนะก็ยังชนะคนอื่นได้นะครับผมด้วยความ ใจเย็นนะครับผมเออบางคนถามว่าเฮ้ยโหก็ตัดมาแต่ที่เล่นที่ชนะสิวะแล้วก็ใช่ครับผมเออก็ใช่เออก็ตัดมาแต่ตอนที่ชนะไงเออ <laughs> จะตัดตอนแบบแพ้มาทำไมล่ะครับผมเออนะ โอเคตอนนี้เราก็เข้าโค้งสุดท้ายแล้วครับผมกับที่หนึ่งทับแปดนะครับผมแปดคนนะแข่งแปดคนนะครับผมโอเคเข้าไปที่หนึ่งแบบสวยงาม มาแล้วกับด่านที่สองแต่ว่าจริงๆอันนี้เป็นด่านเริ่มต้นนะครับที่ทุกคนสามารถเล่นได้เมื่อชนะถึงสิบแล้วนะครับผมอ่าแต่ว่าผมเอาด่านเมื่อกี้ขึ้นนำไว้แล้วกันนะครับผมโอเคมารอบนี้เนี่ยจะมีเสียงคีย์บอร์ดแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะอ่าอันนี้ผมอาจจะไม่ speed นะอาจจะแบบ ให้ดูชิวๆเพราะว่ามัน เอ เอส เอ็ม อาร์ มันฟินอ่ะทุกคนแบบผมเอาไมค์ไปใกล้ๆคีย์บอร์ดใช่ไหมแล้วคือมันฟินมากครับผมลองฟังดูนะเออแล้วก็มาดูกันว่าเราจะจบที่เท่าไหร่เหมือนเดิมนะครับผมอ่า รอบนี้ก็มีคนแข่งทั้งหมดหกคนนะครับผมอ่านี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผมดูกันแบบเพลินๆนะครับ let's go โอเคเป็นยังไงกันบ้างผมสำหรับเกมนี้นะฮะ ผมว่าถูกใจแบบคนที่ชอบบิ๊กไบค์หรือว่าคนที่ดู MotoGP อะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบนะเกมนี้ทุกคนเออลองมาเล่นกันได้นะครับลิงก์ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมอ่าโอเคผมใครที่ชอบเกมนี้นะครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับมีหลายสีหลายสไตล์เลยครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a